ต่อไปนะครับ597663 597663 597663
ピカピカピカチュウ。
ขอบคุณนะคะขอไปคนปุกปุยของตอตอขนอะไรปุยอ่ะ ขนอะไรปุยอ่ะ ขนปุกปุยของตอตอ
นะ ใครไม่แบนซิปเท่ากับประหารนะ
พี่ตอตอลมเลยครับถ้าพี่บอกว่าไม่ล่ะเด้อ จะทำไมจะทำไม จะทำไมฮะ หลอก
แปลกๆน้องขนปุกประหารสูนั่นแหละ
ไม่แบนตอตอเอ้ยแบนตอตอนี่ประหารเลยนะ
โจเนี่ยเอฟเฟกก็ยังเป็นปิก้าเอฟเฟกเลยขออนุญาตแบนทำยังไงอะทำอะไรทำคุกกี้ลาวาพี่ชินบอกลาวาอีกแล้วเหรอ น้องดีมล่าสุดก็คือเดี๋ยวพี่โจโจ้จะส่งลาวาไปให้น้องดีมกิน <laughs> เอากรอกปากโชว์ด้วยนะพี่โจโจ้ skin ชมพูที
ผมว่าพี่ไม่เต็ม <laughs> ผมว่าพี่ไม่เต็มอาปากอันนี้22และ55โอ้ก็คือล่าสุดก็คือเขาบอกว่าตุ๊กติ๊กไม่เต็มต่อยกันป้าน้องต่อยไหมต่อยกันไหม
แม็กมาก็อร่อยนะ
ตัวผ้าเสื้อผ้าไม่เกี่ยวเดี๋ยวคนละเรื่องละคนละเรื่องละสู มาต่อยกับพี่มาเอ้ยสูแป๊บนึงไปปิดอันนี้ก่อน
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย
ก็ไม่รู้นะคะ
เห็นหน้าตัวเอง
พร้อมเมื่อไหร่นัดมานะครับแน่ อยากตัวตัว อยากตัวตัว
พร้อมเมื่อไหร่นัดมานะครับแน่ อยากตัวตัว อยากตัวตัว
ถ้าใครอยากแจกแจกได้คนเดียวก็คือตอตอ ส่วนถ้าลูกเพจแจกเข้ากับแบรนด์บอกเลยเพจนี้2มาตรฐาน3มาตรฐานเลย
เฮ้ยอย่าให้มันแย่งนก สู มันแย่งนกนั่นประหารเด้อ เอาเลย ปิดป้อมให้แล้วครับ
ฟังเพลงแรปไปนะคะทุกคนวันนี้เปลี่ยน playlist ใหม่เป็นขอแบบแรปหน่อย เอ้ยกระต่ายนั่น มีปิดป้อมแล้ว
ว้าย สุมาเตอร์ ต่อเปิดจิตแพทย์ให้หน่อย เอ้ยเปิดไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะคะ เป็นติดลิขสิทธิ์นะ
สุดยอดฟอเรนเกินไปไหม เกินไปมุ้ยฟอเรน
มาแล้วสู แม่ ปิดป้ เลยเด้อ สู้ สู้
มันล้างให้แล้ว สู้ โอ้โหมันยังดึงแหม
Step first, thrust later.
ต้นเกมผมเบาได้
บวก
ขอกินน้ำด้วยสิฟอเรน ฟอเรนอยากได้แก้วไหมอ่ะถามก่อนอยากได้แก้วไหม เนี่ยแก้วน้ำเพจนี้เลยนะ ดูนะดูข้างหลังข้างหลังคือสกรีนชื่อได้ด้วยนะ คือแบบบอกเลยว่า สำหรับใครส่ง 3,000 ดาวได้เลยส่งแล้ว 3,000 ดวง
ยอดได้ถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ
Any
ส่งทีละเล็กทีละน้อยได้ ถึงสิ้นเดือนเลย
ทีละพาร์ทได้ โอ้มันฮ้อนแท้ ซูมาแล้วอุ้ยอุ้ยติดคือติดคือติดคือ
Let the dance begin.
เล่นหมึกเหมือนกัน
Luck be with me. 3, 1.
เขามีล้างเขามีล้าง สวัสดีนะครับ เฮ้ยไปช่วยไปช่วยป่า
ไปสู ไปคำนอนนอนผม มาครับปีกาเอฟเฟก ล้างให้แล้ว มาสู เงาเงาไปเงาไป มีปิดป้อมสูเข้ามาเข้ามา เข้ามาปิดป้อมให้เราสูอู้คิวเลนมา สูมันล็อกนั่น ถอยถอยน้องถอยคิวเลนมา คิวเลนมาคิวเลนมา
นึกว่ามันล็อกแล้วมันยังไม่ล็อกมันยังไม่ล็อก ใจเย็นๆใจเย็น14 วิติ๊กมีอันนี้นะคะคารวะฟอเรนเออฟอเรน
เกินฟอเรนเกินไป มา ไวโอ ชะตาสูขาดแล้ว เอาไงพี่ชิน1 2 3บึ๊บนั่น บึ๊บ เป็นไง มันคือจังหวะช่างใจทุกคนเมื่อกี้ช่างใจว่าแบบเอาไงดี ช่างใจเอาไงดีมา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 มามาดี เอาป้อมเอาป้อมเอาป้อมให้หน่อยสู ว้ายว้ายจะตายอย่าทำน้อง อย่าทำน้อง
Any ladies here that need saving?
คนจังหวัดไหนใช้ศัพท์แปลกๆมันเป็นศัพท์แปลกๆเหรอ ทุกคนมันคือศัพท์แปลกอะศัพท์แปลกนี่คือศัพท์อะไรบ้างอะ
Let the dance begin.
ศัพท์อะไรบ้างที่บอกว่าศัพท์แปลก ชอบคำว่าเข้าไปเลยสูแต่ทิ้ง carry ให้เผชิญ2 รุม 1 ห้ามว่ากัน ห้ามมาว่ากัน ทุกคนมันคันจมูกอ่ะ งุดงิดแล้ว
แล้ว
ล้างให้แล้วนะ ล้างให้แล้วสู
ปิดป้อมให้ด้วย ป้อมตีหนูอยู่ตีป้อม มาดิมาดิพี่หมึกยักษ์นะ อันนี้ให้ ตีป้อมทุกคนตีป้อมตีป้อม สูสวยเด้อ เฮ้ยทำไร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 บักนี่บักนี่บ้านเดินนี่บ้านตัวน้อยนี่ฆ่ามัน เนี่ยกระตุก กระตุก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 โอ้ย นี่
ชนะไปเลยเป็นไงสวยงามตานี้หมึกแบก
เขาแจกต้นเกมไงแจกต้นเกม แจกต้นเกมแต่คือหลังเกมก็คือแบบได้นะก็คือชนะปุ๊บก็คือโม้ทันใดแต่ถ้าไม่ได้เพื่อนๆก็คือไม่ชนะเพราะเกมนี้มันก็คือชนะด้วยทีมนะคะ
ท่าน perfect แหม perfect แบบนี้พิมพ์แบบนี้พิมพ์แบบ แบบนี้พิมพ์นะ เรานี่นะ
พอเล่นขออนุญาตเอาคลิปไปลง TikTok นะคะได้เลยค่ะ ได้เลยได้เลย ถ้าพี่เอาไปลง TikTok แล้วฝากแท็กมาได้นะคะแท็กมาได้ TikTok ตุกติ๊กชื่ออะไรอะตุกติ๊กปฏิมา ตุกติ๊กปฏิมานี่คือ TikTok ตุกติ๊กเลย เขียนให้ขอบคุณนะครับคุณนีนี้ขอบคุณนะครับจุ๊บจุ๊บ หากเสียใจคงจะตายหยุดคงหัวใจล่มสลายคงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขาไปทั้งเป็นพี่ขอเสียงปิกาจูหน่อย
ピカピカ、ピカチュウ。